สวัสดีครับ คลิปชิววันหยุดของผมสัปดาห์นี้ จะพาไปชมแห่งวัดหนึ่งที่มีผู้คนมักจะไปเอี่ยวชมกัน ป้ายที่เห็นก็คือวัดพระป้านหรือวัดพระนอนแม่ปูคา ตำบลต้นเปา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เตียวมาตรงซุ้มประตูก็จะเห็นรูปสิงห์และองค์ท้าวเวสสุวรรณ ยืนเด่นอยู่สองข้างด้านหน้าพระเจดีย์ไว้ให้ผู้คนมากราบไหว้ สักการะขอพรเสริมสร้างบารมีและขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย พอเตียวไปแหมน้อยก็จะเจอลานอุทยาน ที่มีรูปหล่อของครูบาเจ้าศรีวิชัยตั้งเด่นสง่าองค์ใหญ่ ไว้ให้สาธุชนมากราบไหว้ขอพรและเพื่อรำลึกถึง พอเดินเข้าไปบริเวณด้านในวัดก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน ไว้ให้บูชาเพื่อนำไปกราบไหว้ องค์พระนอน และบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ เดินไปด้านในกราบไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเสร็จ ผมจะไปเก็บเอาภาพบรรยากาศณวันนี้ ที่ดูจะร่มรื่นและเย็นสบายของภายในลานอุทยาน พร้อมไปกราบไหว้องค์ครูบาเจ้า หลังจากนั้นก็เดินเลี้ยวมาด้านขวา เพื่อขอมานั่งพัก ดื่มด่ำกาแฟภายในบริเวณวัดหรือด้านหลัง ขององค์รูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิชัย ซึ่งร้านจะทำเป็นเหมือนเรือนไทยที่รับรองแขก หรือเรียกหนานหลวงคอฟฟี่ โดยร้านกาแฟจะอยู่ใต้เรือนนี้ มีบรรยากาศที่นั่งทั้งด้านบนและด้านล่าง และยังทำที่จุดถ่ายรูปเช็คอินแบบแนววินเทจ โดยใช้สังกะสีเก่าเป็นฉากด้านหลัง ก็มาเพลินรับชมกับบรรยากาศบริเวณร้านคาเฟ่ และแนวการตกแต่งของร้านตามสไตล์ไปเพลินๆนะครับ พอออกจากร้านกาแฟมาก็จะเดินไปชมลานฝั่งต่อไป ของภายในวัดซึ่งดูแล้วมีความสะอาดและสงบเงียบ ร่มรื่นมากในวันที่ผมไปก็จะมีสาธุชนที่ทยอยมา กราบไหว้ขอพรถ่ายภาพชมความสวยงามก็พอควร ก็เป็นการทยอยมาแต่ถือว่าบ่เยอะ แต่มีความเสียดายที่ผมไม่ได้ไปในวันที่เขา มีการจัดงาน มหัศจรรย์จ้องหรือร่มล้านนา ซึ่งจะมีการนำร่มที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอสันกำแพงมาประดับ และตกแต่งอย่างสวยงามเป็นจำนวนมาก แต่ก็ยังมีการประดับตกแต่งโคมไว้ให้นักท่องเที่ยว และสาธุชนที่เข้ามาทำบุญได้ถ่ายภาพเก็บเอาบรรยากาศ ในบางจุดไว้อย่างสวยงาม มีทั้งการอนุรักษ์ของประเภท ศิลปะและของเก่า มาไว้ให้ได้ดูได้ชมตัวเอง ก็หลังจากนี้ผมก็จะเข้าไปกราบไหว้และชมองค์พระนอน และต่อด้วยไปไหว้ขอพรยังองค์ท้าวเวสสุวรรณด้านหน้า ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเก็บภาพบรรยากาศ ของวัดนี้ในวันพักผ่อนแบบสไตล์วันหยุดของผม มาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อน ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชม กับภาพบรรยากาศ ที่สงบจิตใจ ในคลิปของผม บายสไตล์วันหยุด โดยไม่ได้เอาประวัติความเป็นมาต่างๆมาเล่าเรื่อง แต่เอาเพียงภาพตามที่เห็นมาให้ได้รับชมกันเท่านั้นนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นวัดที่สะอาดสงบและสวยงาม ตามที่สาธุชนทุกท่านได้เข้ามาแอ่วชม ขอขอบคุณทุกท่านในการติดตามรับชมด้วยนะครับ ก็ไปตามสไตล์ในวันหยุดของผม